สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของ basketball NBA ครับซึ่งในวันนี้ครับก็เป็นข่าวของทางด้านสเตฟเฟน เคอรีนะครับโดยทางด้านของสตีเฟ่น เอสมิธเนี่ยที่เป็นสื่อนะครับจอมปากโป้งนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นคนพูดตรงๆแบบนี้นะครับได้ออกมาให้ความเห็นครับทางด้านของสตีเฟ่น เอสมิธได้ออกมาให้ความเห็นในเรื่องของกีฬาโอลิมปิกที่มันมีการเลือก MVP นะครับโดย MVP อย่างที่เราทราบแล้วครับว่าเลบรอน เจมส์ได้รับรางวัลในตำแหน่ง MVP ในทัวร์นาเมนต์นั้นไปครองนะครับแต่สตีเฟ่น เอสมิธนะครับบอกชัดเจนครับบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยนะครับและเขาคิดว่าสเตฟเฟน เคอรี point guard ของทีมเนี่ยสมควรที่จะได้รับรางวัล MVP ในทัวร์นาเมนต์นั้นไปนะครับซึ่งสตีเฟน สมิธเนี่ยได้ขยายความเพิ่มเติมนะครับสตีเฟน เอสมิธเขาบอกว่าคุณลองคิดดูนะครับว่าในนัดที่เซอร์เบียนะครับที่ตามหลังอยู่ 17 คะแนนถ้าไม่มีสเตฟเฟน เคอรีเนี่ยแน่นอนอเมริกาแพ้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเคอรีทำไปถึง 36 แต้มนะครับและสตีเฟน เอสมิธบอกครับบอกว่ารวมถึงในรอบนัดชิงชนะเลิศนะครับทางด้านของสเตฟเฟน เคอรีกด 24 แต้มนะครับ3คะแนน 8 ลูกนะครับทำให้ทีมเนี่ยสามารถที่จะชนะฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ปิด job ไปแล้วก็ได้เหรียญทองไปครองตามเป้าหมายนะครับเอสมิธบอกชัดเจนครับบอกว่าถ้าไม่มีสเตฟเฟน เคอรีแล้วคุณลองคิดดูดีว่าอเมริกาจะได้มีโอกาสเข้าชิงเหรียญทองไหมนะครับเคอรีเป็นคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้นะครับแล้วก็รวมถึงว่าทำให้อเมริกาเนี่ยได้รับเหรียญทองจริงๆนะครับนอกจากนั้นเอสมิธเขายังบอกชัดเจนว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้ discredit เลบรอน เจมส์เลบรอน เจมส์เอสมิธบอกว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งทัวร์นาเมนต์นะครับแล้วก็เป็นผู้เล่นที่ถือว่าค่อนข้างเอเวอเรจนะครับแล้วก็เล่นได้ตามมาตรฐานนะครับแต่สมมติถ้าให้เขาเลือกนะครับแน่นอนว่าเขาเลือกเคอรี่เพราะว่ามีบทบาทสำคัญมากและถ้าไม่มีเคอรี่เนี่ยบอกตรงๆครับอเมริกาไม่มีทางได้เหรียญทองเด็ดขาดนั่นก็คือสิ่งที่ทางด้านของสตีเฟน เอสมิธพูดถึงนะครับสเตฟเฟน เคอรีแล้วเขาเลือกให้เคอรีเนี่ยเป็น MVP ในทัวร์นาเมนต์นั้นซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้มันก็แล้วแต่มุมมองนะครับว่ามุมมองใครมุมมองมันครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับทางด้านของทัวร์นาเมนต์นี้ก็ได้มีการตัดสินไปแล้วครับว่าเลบรอน เจมส์เนี่ยสมควรที่ได้เป็นนะครับ MVP ในทัวร์นาเมนต์นี้ไปครองนะครับแกมีหนึ่งข่าวนะครับก็คือข่าวทางด้านของเคอรี่โหลดนะครับซึ่งเป็นอดีตผู้เล่น NFL นะครับซึ่งถือว่าก็ค่อนข้างดังพอสมควรครับเคอรี่โหลดนะครับได้ออกมาบอกครับบอกว่าสิ่งที่ทางด้านของสตีฟเคอร์เนี่ยทำกับเจสันเททัมในทัวร์นาเมนต์โอลิมปิกเนี่ยมันอาจทำให้เจสันเททัมเนี่ยตัดสินใจไม่เล่นโอลิมปิกอีกในครั้งหน้านะครับเพราะว่าทางด้านของสตีฟเคอร์เนี่ยได้มีการพักเจสันเททัม2นัดเลยนะครับและไม่ให้ลงสนามสักนาทีเลยนะครับโรดบอกว่าไอ้ประเด็นนี้แหละนะครับมันทำให้ทางด้านของเททัมเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงเล่นในโอลิมปิกเพราะทางด้านของเททัมเนี่ยเป็นแชมป์กับเซลติกในฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นยอดผู้เล่นนะครับแล้วก็รวมถึงว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ของทีมเซลติกแต่การที่ไม่ลงสนามเนี่ยมันอาจทำให้ทางด้านของเจสันเททัมคิดว่าตัวเขาเนี่ยมันไม่เหมาะนะครับกับในเรื่องของทีมชาตินะครับซึ่งแน่นอนว่าทางด้านของโรดก็บอกประมาณว่าแน่นอนว่าเททัมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากนะครับแล้วก็รวมถึงว่าเขาอาจจะเกิดความรู้สึกที่ว่ามันมีความอับอายต่างๆจนผ่านไปถึงว่าโอลิมปิกปีหน้าเนี่ยอาจจะไม่ลงสนามแล้วก็อาจจะไม่ตัดสินอาจจะตัดสินใจไม่เล่นกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาก็เป็นไปได้เหมือนกันซึ่งแน่นอนครับว่าประเด็นนี้เราก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ